ปล่อยไข่ครับพี่น้องครับ สองดอก
ขายาว ดอกใหญ่ๆงามๆ
ครับ สวยๆครับ เห็ดไข่ดอกนี่พี่น้อง เอาเลย งามๆครับดอกใหญ่
ไปดู ไปน้องยีน
สวัสดีครับสวัสดีเสาร์วันอาทิตย์ครับผม เสาร์วันอาทิตย์ที่3 กันยายนครับพี่น้อง วันนี้มาเข้าป่าหาเห็ดครับพี่น้อง มาลุ้นพร้อมๆกันนะครับว่าวันนี้สิหมานเห็ดบ่ครับ ไปครับพี่น้องครับ สองดอกแรกแหกหมานครับพี่น้อง เห็ดขาวดินครับ น้องครับเก็บเลย
งามงาม
งามครับ ปล่อยเลยครับพี่น้อง เห็ดกอครับ เห็ดกองามๆครับ อีกดอกหนึ่งครับ ขาวดิน ปล่อยไข่เลยครับพี่น้องครับ สองดอก
ขายาว ดอกใหญ่ๆงามๆ
ครับ สวยๆครับ เห็ดขาวดินครับพี่น้อง สามดอก เก็บเลยครับ ครับ งามๆครับ
งามงาม
ปล่อยไข่แล้วครับพี่น้อง อยู่ใต้โขดหินครับ โอ้ย เห็ดไข่หลังเขียวครับ เห็ดน้ำหมากครับ ไข่เห็ดละโงกดอกแรกครับของวันนี้ โอเคครับไปลุยต่อปาดพี่น้องครับ
เอามามีดนะมาสิเสียบเจ้าของนั่นน่ะ
บานแล้ว สองดอกนี่ไม่มีใครเห็น
โอ้เหลือง
ครับมาแล้วเห็ดละโงกดอกแรกครับพี่น้อง
3 กันยา
ใหญ่ครับ ใหญ่คักเห็ดละโงกก็ได้โอ้ตะลิโตนศาสตร์เนาะ โอ้ยบานแล้วครับพี่น้องโอ้
บาน
บานก็แข็งอยู่ อีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง บานเบิด
หาไปก็
เห็ดขาวดิน
เปื่อยเลยนะคะ
เห็ดมันปูครับพี่น้อง บ่เคยกินดอก ออกหลายครับ ผู้ใดเคยกินเห็ดมันปูนี่ เห็ดมันปูนี่ก็มีครับพี่น้อง
ให้ยินเก็บบ่เนี่ย
มาเก็บเองกันเลย ปาดเห็ดไข่ดอกนี่พี่น้อง เอาเลย งามๆครับดอกใหญ่
ไปดูนู่นไปน้องยีน
เห็ดกอแดง นี่มี3ดอก ว่ามันเหี่ยวมันเน่าแล้วเลย เอาบ่ได้ เอาได้2ดอกครับ ดอกนี้ไหมพี่น้อง
ดอกใหญ่
งามครับ วันนี้ไม่ค่อยหมานเลย สามารถเที่ยวป่าครับมายางป่าซื้อ มาเดินป่าครับวันนี้ ไม่หมาน พาลูกมายางเด็ดดอก อ้าวถึงถนนแล้ว บ่หมานครับวันนี้ ได้วางแกงนึงนี่ละ สรุปผลงานวันนี้ครับผม ก็ได้เห็ดไข่เห็ดละโงกบานเห็ดกอแดงครับพี่น้องเห็ดขาว สำหรับวันนี้ก็สิขอโตก่อนครับกลับบ้านก่อนครับ บ่หมานปานใดมื้อนี้ พาลูกมาย่างเล่นซื่อๆดอก ฝาก ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้ได้ด้วยครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็ บ๊ายบายพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ